ผมวันนี้ผมจะมาอัดเกมนะครับ
เพื่อช่วยประคองให้ร้านเดินต่อไปได้ครับ
เอ่อคือว่า
แป๊บหนึ่งนะครับ
เรา ร้านเปิดได้ แต่ว่าให้เราจัดส่งตามบ้าน
โอเคครับนี่
Delivery
ผมเล่นมาก่อนแล้วนะครับ
ไม่ติด
นี่ครับให้กดไปที่ตัวนี้ มันจะมีนี่นะครับ
ตัวฟรี
ตัวฟรีเลย
นี่
เขาบอก
มันให้คุณเลือกครับว่าคุณจะเอาอัน โอเคไหมครับ ถ้าคุณจะเลือกแบบไหนคุณก็เลือกได้เลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคุณจะดีกว่านะครับถ้าคุณเลือกทางนี้ ผมจะเลือก แต่ว่า แล้วก็ เอา ถ้าอาวุธนะครับ
อยากได้ก็
ถ้าเป็นอาวุธนะครับ ผมจะเอา
ร้านเปิดให้บริการช่วงบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มครับแต่ที่
นี่ โอเค ไปที่สอง ตัวโครงรถนะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ ผมจะให้เอาตัว นี้ครับ โอเคครับ เท่านี้ก็เสร็จ นี่นะครับ แล้วก็รอนะครับ ผมจะเล่นให้ดูแค่ตาเดียวเองนะครับ ผมขอปรับแต่งอีกสักนิดนะครับ เรื่องล้อนะครับ ผมจะอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาตัวยกนี่ออกนะครับ นี่ครับ แล้วคุณก็เอา ล้อนี้มาใส่นะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้อาวุธไหนอ่ะคุณอยากได้อาวุธนี่ อ่าถ้าลูกขึ้นลูกใส่เขานะครับ คุณติดไม่ได้นะครับ ถ้าคุณลองเอา อันหนึ่ง อาจจะติดไม่ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้ติดได้นะครับถ้าเป็นปืนนะครับ อ่ะผมจะใช้ปืนอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ โอเคครับแล้วผมเนี่ย จะติดอันนี้ด้วยครับ อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ผมจะเล่นจัดอันดับ ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟครับ นี่ผมที่สองนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้แหละครับ อ่านี่นะครับ จะได้ล้อใหม่ครับ แล้วก็โครงรถใหม่นะครับ แล้วก็ล้อครับ แล้วก็จรวด นี่ครับคุณจะได้แค่นี้ครับ แล้วผมจะเข้ามาทำไมครับ ผมขอเข้าไปแต่งก่อน นะครับ รู้สึกผมได้ของดี ผมต้องแต่ง มานะครับ ตอนแรกผมได้คันนี้ครับผม แล้ว มันผมมีล้อแบบนี้อยู่สอง นี่ครับ นี่ แนะนำนะครับว่าจรวดมันช่วยแค่ความเร็วนะครับ มันไม่ มันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะครับจรวด มันช่วยแค่ให้พุ่งเร็วแล้วจะตายเร็วนะครับ นี่คือคำเสนอ นี่นะครับ อ่าผมจะลองใช้จรวด นี่จรวดอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณเลือกอย่างนี้นะครับ ไปดูนะครับไป let's go let's go จริงๆเลยนะครับเมื่อกี้ผมหลอกเล่นจริงๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เก้าครับผม วันนี้ผมจะเอาแค่ที่สองพอนะครับ ที่หนึ่งมันโหดครับ ผมจะไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะครับเกมนี้ ไป แล้วกดตรงกลางนะครับ แล้วนี่ อ่าคราวนี้ผมตายครับผม นี่นะครับฝั่ง ฝั่งทีมนั้นตายนะครับ นี่นะครับเกมนี้นะครับ อันนี้ชนะเฉยๆเลยครับ เพราะมันไม่มีอาวุธติดนะครับ คันไหนมีอาวุธติดคุณจะโชคดีนะครับ คุณจะโชคดีเป็นพิเศษนะครับ คุณ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เราชนะเราแพ้นะครับ เพราะว่าเป็นเลื่อยที่ ติดอันนี้ผมอันนี้เราชนะแน่ๆครับ ถ้าเขาไม่มีล้อ ไม่มีอาวุธ ไม่มีอะไรติดเลย มีแค่ลำตัว ส่วนนี้ครับ มีโอกาสที่แพ้เยอะมาก และผมก็แพ้จริงๆ ครั้งนี้ผมตาย อ่ะ ผมตาย อย่างนี้ก็ ไม่โดนผมหรอกนะครับ เพราะว่าเขาติดหลังสุด แต่ผมติดหน้านะครับ ตุ้มเขาตายนะ ตอนถ้ามีไอ้นี่ศัตรูจะยกเราได้ และเราจะเสียเปรียบนะครับ อันนี้เราก็เสียเปรียบถ้าเขาเอาคนอย่างนี้มา
กำลังไปสู่ญี่ปุ่น
นี่นะครับ และคุณจะรู้ว่าคุณเหลือลำดับที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นแค่โฆษณานะ
マイハウスイスタンボール、ニューハウスエレクトロンハウス、トラックドライバー通勤ラッシュアップ。
อันนี้ครับกดข้ามมา อ้าวไม่ต้องหกสิบนะครับ ตอนนี้ผมนำไปถึงที่ห้าแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ผมขอแค่จบแค่นี้ อี พี สอง ผมจะต่อภายใน วันอังคารหรือวันพรุ่งนี้นะครับ